หมอลำมาตรฐาน หนูพานวิเศษศิลป์ คณะหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์เป็นหนึ่งคณะหมอลำในจังหวัดขอนแก่นที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน เริ่มก่อตั้งโดยพ่อหนูพาน ผ่านวง ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ถ้ารวมจนถึงปีนี้ก็เป็นระยะเวลากว่า หกสิบห้า ปีแล้วนะครับ ในช่วงของอดีตที่ผ่านมามีชื่อเสียงทั้งในเรื่องของการลำเรื่องต่อกรและการแสดงด้านหน้าเวที ทั้งด้านแสงสีเสียงที่เต็มรูปแบบ และเคยเป็นหนึ่งในวงหมอลำที่ได้ถูกคัดเลือกในการแสดงในละครสุดโด่งดังของทางช่องสามก็คือเรื่องดาวจรัสฟ้านะครับ ซึ่งเป็นละครเพลงที่โด่งดังมากๆนะครับในยุคนั้น โดยมีนักแสดงอย่างคุณฝนธนสุนทร คุณปอทฤษฎี เบนซ์พรชิตา โรมพัชตะนะครับ ซึ่งตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผ่านมาหลายปีนะครับ กระแสความนิยมก็เริ่มถดถอยลดลงตามกาลเวลา ก็ล่าสุดนะครับ ทางวงหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ได้มีการประกาศผู้บริหารยุคใหม่นะครับ กับก้าวใหม่ของทีมนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนักร้องระดับซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยนะครับ ก็คือคุณเบิ้ลปทุมราช บริษัทสราวุธกรุ๊ปนะครับ ซึ่งเป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายระบบแสงสีเสียงภายใต้แบรนด์ พี บี Audio บริษัท Tipper Price จำกัดนะครับ เป็นบริษัทสื่อโฆษณา และผู้บริหารของวงเดิมร่วมกันผนึกผสานเพื่อให้วงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ตามคอนเซปต์หมอลำคุณภาพนำกระแสเท่าทันยุคสมัย สร้างความแปลกที่แตกต่างและคงความเป็นหนูพานไว้ให้มากที่สุด หลังจากได้เปิดตัวทีมผู้บริหารใหม่ก็ทำให้เพจของหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์มีความเคลื่อนไหวเป็นที่น่าจับตาว่าทิศทางของวงหนูพานวิเศษศิลป์ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้มีอะไรที่น่าสนใจและชวนให้น่าติดตามอย่างล่าสุดนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ทางเพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์แฟนเพจนะครับ ก็มีการโพสต์นะครับ อยู่ใน Facebook นะครับ โดยมีรายละเอียดของโพสต์ดังต่อไปนี้ ในนามผู้บริหารหนูพานวิเศษศิลป์ สองพันยี่สิบห้า ผมขอเรียน เอฟ ซี หมอลำให้ทราบดังนี้นะครับ จะได้ตอบข้อสงสัยที่ทักมาสอบถามมาก หนึ่ง ทีมบริหารชุดใหม่จะเริ่มทำงานฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ สอง สำนักงานหมอลำยังอยู่ที่เดิม บ้านโคกศรี จังหวัดขอนแก่น สาม การจ้างงานหนูพานวิเศษศิลป์มี สาม รูปแบบครับ หนูพานวิเศษศิลป์ หนูพานวิเศษศิลป์บวกเบิ้ลปทุมราช หนูพานวิเศษศิลป์บวกเบิ้ลปทุมราช บวกปทุมราชแบนด์ สี่ อัปเดตความคืบหน้าของวงณวันนี้ ปิดดีลนางเอกผู้นำทีมงานเรียบร้อย น้องจะไปทุกงาน และจะเสริมทัพน่าจะอีกหลายคนครับ ค่อยๆทยอยเปิด ทีมดนตรีปีหน้าผมใช้ สิบ คน และตอนนี้มีการพูดคุยแล้วเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะปีหน้าการทำโชว์จะแปลกใหม่ ซึ่งวงมีศิลปินซุปตาร์ทั้งสองคน การ arrange ดนตรีช่วงโชว์ และดนตรีช่วงลำต้องลงตัว สำเนียงหมอลำต้องเป๊ะ ทีมแดนเซอร์และทีมทำโชว์ ตอนนี้พูดคุยกันเรื่อยๆครับ วางไทม์ไลน์ให้ทุกคนส่ง ref ให้ผมแล้วเบื้องต้น ชุดแดนซ์จะตัดใหม่ทั้งหมด ทุกเพลงทุกโชว์ มีรถแอร์ให้นั่ง ทีมเวที แสง สี เสียง จอ แอล อี ดี กราฟิก ตอนนี้ผมได้คนมาทำทุกหน้าที่แล้ว มาชิมลางงานหมอลำครั้งแรกเลย แต่ทุกคนผ่านงานระดับประเทศมาแล้วทั้งสิ้น ส่วนระบบแสง สี เสียง ใหม่หมดทุกรูปแบบ เรื่องนี้ผมจะดูแลเอง สปอนเซอร์ของวงจากบริษัทมหาชนต่างๆ เบื้องต้นผมตั้งไว้ แปด สินค้า บางตัวอาจติดตามศิลปินมาด้วย คืบหน้าไปมากแล้วครับ กำลังส่ง proposal คงจะเปิดตัวได้ปีหน้าครับ การออดิชั่นศิลปินเข้าวงผมกำลังรอคิวจากเบิ้ลและนางเอกใหม่ก่อนครับ จะประกาศให้ทราบเร็วๆนี้ พวกเราพร้อมรับฟังทุกคน อะไรไม่ขัดต่อนโยบายวงเราพร้อมพิจารณา แต่ถ้าทำตามทุกอย่างเราก็ไม่ใช่เรา มันก็ไม่สร้างความแปลกใหม่เกิดขึ้นภายใต้สโลแกนของเรา หมอลำมาตรฐานหนูพานวิเศษศิลป์ หมอลำคุณภาพนำกระแส แปลกและแตกต่างแต่ไม่ทิ้งรากเหง้าความเป็นหมอลำ สำหรับทีมงานเดิมผมให้เกียรติทุกคนนะครับ และผมจะพูดคุยกับทุกคนอยู่แล้ว ไม่ข้ามใครแน่นอนครับ และนโยบายใหม่ทุกคนก็ต้องเห็นดีหรือจะเสนอแนะได้ครับ ทุกคนสบายใจแล้วจะได้ทำงานแบบมีความสุข ขอบคุณทุกท่านที่สอบถาม พวกเราน้อมรับทุกคำแนะนำ ในนามผู้บริหารใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ เรื่องอะไรที่บอกได้ผมก็จะบอกเรื่องไหนเป็นแกะผมปิดเป็นความลับนะครับ ส่งท้ายด้วยภาพปริศนานะครับของนักร้องสาวผู้นำทีมงานประจำวงหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า หลายๆคนก็ออกมาให้ความเห็นว่าเป็นศิลปินที่แตกต่างออกไป อาทิเช่น น้องยูกิเพ็ญผกา คุณฝนธนสุนทร หรือจะเป็นเจ้าของบทเพลงนางเอกเช็คซาวด์อย่างน้องหนิงหนิงคำพนาง ค่ายซองเดอก็มีคนให้ความเห็นนะครับ แตกต่างกันออกไปล่าสุดนะครับ ก็มีคนเอาภาพมาเทียบเคียงนะครับ ว่าน่าจะเป็นนักร้องสาวท่านนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทียบเคียงกันเลยว่าใช่หรือเปล่านะครับ ดูจากการโพสท่านะครับ อิริยาบถก็น่าจะยืนยันชัดเจนแล้วแหละว่าใช่แน่นอนนะครับ ก็คือเป็นน้องหนิงหนิงคำพนางนะครับ จากค่ายซองเดอร์นะครับ ก็น่าจะเป็นผู้นำทีมงานที่มีการประกาศอย่างชัดเจนในเร็วๆนี้นะครับ เราก็มีตัวอย่างผลงานของน้องนะครับ ในบทเพลงล่าสุดนะครับ ก็จะเป็นเพลงขอเช็คซาวนะครับ จากค่ายซองเดอร์นะครับ ซึ่งเป็นค่ายคุณแพรวานะครับ ลูกสาวของอาจารย์สลาคุณวุฒินะครับ ไปรับชมรับฟังกันดูครับ
นิงนิงคำพนางค่ะ ในอัลบั้มหมอลำคำพนางนะคะ ฝากพี่ๆเข้าไปติดตามด้วยนะคะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่านางเอกเช็คซาวค่ะ ว่าแม่นนางเอกน้อย หรือว่านางเอกก่อนซุปตาเพิ่นสิมาออกโรงอาโลเทศนำนำขาประจำก่อนการแสดงบ่ได้อยู่ลำสอดแจงไรคู่แข่งนักแสดงค่าแต่งหน้าอยู่อยากมีตำแหน่ง ร้องลำลำลองก็พ่อว่าได้ลำสังว่าใดก็พ่อได้อยู่ได้อยู่เอกเช็คซาวได้นั่งเงาตอนเขาแสดงหลังเธอละได้แบ่งกาโม ไว้โชว์ยามถือ ใจนำ
ถือว่าเป็นนักร้องสาวที่มีซุ้มเสียงที่ดีมากๆเลยนะครับ สามารถร้องรำได้นะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องหนิงหนิงคำพนางนะครับ คุณเบิ้ลปทุมราชพร้อมกับทีมงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ที่กำลังจะทำการเปิดฤดูกาลใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ทุกท่านก็สามารถไปติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับดูจากนักร้องนำทีมงานทั้งสองท่านแล้วนะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจมากๆ เราก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้างนะครับ ถือเป็นอีกหนึ่งวงนะครับที่น่าจับตามองจะมีอะไรแปลกใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมบ้างนะครับ เพราะว่าแวดล้อมไปด้วยทีมงานที่มีศักยภาพที่ดีมากๆ เป็นผู้คร่ำหวอดในวงการดนตรีระดับประเทศและวงหมอลำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอส่งกำลังใจอีกหนึ่งกำลังใจนะครับ ถึงผู้นำผู้บริหารยุคใหม่นะครับ แล้วก็วงหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ให้มีงานจ้างเยอะๆนะครับ แล้วก็มีกระแสมีชื่อเสียงตามที่ได้คาดหวังด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับวันนี้บักตูมตาม แชนแนล สวัสดีครับ